สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้ผมพามาดู A Class นะเป็น W169 นะฮะ ก็คันนี้มีตรวจเช็คช่วงล่างฮะ ก็มีเช็คช่วงล่างทั่วไปฮะแล้วก็มาเจอคือ เพลาแตกฮะ อันนี้น่าจะหมดมาสักระยะหนึ่งแล้วฮะ หมดคือจาระบีน่าจะหมดมาสักระยะหนึ่งแล้วเพราะว่ามันเสียงดังมากที่หัวกะโหลกน่าจะตายฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแจ้งเปลี่ยนโช้คฮะโช้คเสื่อมสภาพแล้วไม่ซับแล้วฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนโช้คแล้วก็ ตัวยางหุ้มเพลานะฮะ เอ้ยตัวเพลาขับเลยฮะสองอย่าง สำหรับ A Class ตัวนี้เป็นระบบขับหน้านะฮะค่อนข้างที่จะแคบหน่อยด้านหน้า ก็เดี๋ยวมาดูเขาลื้อกันครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูของกันดีกว่า นี่คือของที่เราตรวจสอบแล้วได้แจ้งลูกค้าเปลี่ยนมานะฮะ ก็จะมีโช้ค คู่หน้า เปลี่ยนเฉพาะตัวโช้ค sub tank ฮะตัวสปริงไม่ได้เปลี่ยน คู่หน้าสองข้างแล้วก็จะมี ยางเบ้าหัวโช้คที่เป็นชุดลูกปืนฮะ อันนี้เวลาเลี้ยวแล้วมันมีเสียงดังกึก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 ฮะ ตัวนี้จะมีเป็นชุดเบ้าลูกปืนด้วยซ้ายขวาฮะเปลี่ยนทั้งคู่ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นยางกันฝุ่นนะ ยางกันฝุ่นของตัวโช้คอัพ จะอยู่ในนี้ฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพลาขับหน้าฮะด้านหน้าซ้าย เหตุผลที่เปลี่ยนก็คือกระโหลกเขาดังแล้วฮะตัวเนี้ย น่าจะ เสื่อมสภาพไปแล้วเพราะว่าจระบีมันไหลออกหมดฮะพอมันไม่มีอะไรที่มันหล่อลื่นมันขยับไปขยับมาเลยทำให้โลหะที่อยู่ด้านในนั้นมันเสื่อมฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันครับ ก็เริ่มต้นจากการที่เราจะต้องถอดตัวชุดเพลาออกก่อนเลยนะฮะ ก็ถอดรวมๆหมดเลยฮะให้มันไล่ๆกันไปแล้วก็ถอดตัวน็อตหัวโช้คเนี่ย2ตัว จะเป็นผู้เมียจับอยู่นะฮะตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์21ฮะ เพื่อจะเอาโช้คออกมาแล้วก็จะมาถอดตัวลูกหมากกันโคลงฮะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนฮะถอด2ตัวนี้ออกมาข้างนี้จะรื้อเยอะเพราะว่าข้างนี้มีเปลี่ยนเพลาขับหน้าด้วยฮะ เพลาขับหน้าซ้าย ฝั่งนี้ฮะ ก็ผมดูแล้วไม่น่าเยอะเท่าไหร่ ตัวเมียจับก็จะเป็นเบอร์21ฮะ ตัวนี้จะเป็นผู้เมีย เดี๋ยวถอดโช้คออกมาแล้วมาอัดใส่สปริงใหม่กันฮะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ ส่วนข้างซ้ายก็จะถอดแค่ตัวชุดโช้คอย่างเดียวฮะ ชุดโช้ค เดี๋ยวเขาน่าจะถอดตัวนี้เพื่อให้มันมีหักมุมได้ฮะ หักมุมเพื่อเอียงเอาปืนเข้าไปยิงน็อตพวกนี้ได้ฮะก็แล้วแต่เทคนิคของใครแต่ละคนนะฮะ โหดูเหล็กกันโคลง เขาจะเยอะไปไหนเนี่ยครับ โอเคฮะ เดี๋ยวพอแกคลายน็อตตรงนี้หมดแล้ว เดี๋ยวก็เอาลงมาเพื่อถอดน็อตหัวโช้คอีกทีนึงฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ โอเคครับเพลาเก่าก็เอาออกมาแล้วฮะ ขั้นตอนการเอาออกก็ยิงน็อตตัวนี้เสร็จ เราก็มา คลายปีกนกให้แบะออกมาฮะ แล้วก็กระเทาะเขาออก ดูสภาพฮะลูกปืนเขาแตกหมดแล้วฮะ เวลาออกตัวหรือเบรกมันจะดังกึกกักกึกกักกับพวกนี้ฮะเพราะมันหลวมหมดแล้ว ตัวนี้เป็นสภาพของเก่าเดี๋ยวผมพามาดูของใหม่ที่ใส่กันนะ เนี่ยของใหม่ที่ใส่มาแล้ว เนี่ยเวลาขั้นตอนการถอดพอเรายิงน็อตเบอร์ใหญ่ตรงเนี้ย ออกไปแล้วอ่ะเราก็คลายปีกนก ไอ้คอม้ากับโช้คฮะ เพื่อแบะเขาออกมาเพื่อให้เพลามันมีระยะของมันเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอาหัวเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ เวลาเอาออกก็เนี่ยฮะมันมีเหลี่ยมให้สกัดหรืองัดอยู่ โต๊ะโต๊ะโต๊ะออกมาเดี๋ยวเขาก็หลุดออกมาฮะอันนี้ก็เป็นเพลาไม้ ตอนนี้กำลังใส่อยู่ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วต้องล้างทำความสะอาดด้วยนะเพราะคราบจาระบีเก่าของตัวยางหุ้มเพลาด้านในฮะ เขาแตกกระเด็นกระดอนเละเทะไปหมด เดี๋ยวเขาจะถอดโช้คออกมาเพื่ออัดสปริงใส่ตัวโช้คใหม่ตัวนู้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันฮะ ส่วนข้างขวาก็ กำลังจะถอดอยู่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่ฮะสำหรับน็อตตัวที่ยึดหัวโช้คด้านบนฮะจะเป็นตัวจีบหัวจีบฮะ ก็เทียบเท่ากับตัวเบอร์10ฮะน็อตเบอร์10ถอด3ตัวเสร็จแล้วก็ เอาออกได้เลยฮะเพราะว่าเราถอดตัวนี้ออกมาแล้ว เป็นน็อตเบอร์21 22ฮะตัวที่ล็อกนี้ แล้วก็ทำการดึงโช้คออกมาฮะเพื่อเอาออกมา กดสปริงฮะ เดี๋ยวกดสปริงออก เพราะว่าเราเปลี่ยนแค่ตัวโช้คน้ำมันนะ แล้วก็จะมีตัวยางกันฝุ่นตัวนี้แล้วก็หัวโช้ค3ชิ้นนะ แต่สปริงนี่ใช้ของเดิมฮะ เดี๋ยวดูเขากดสปริงออกกันฮะ ทั้งคู่นะ2ต้นเลย ครับหลังจากที่กดไปแล้วเราก็มายิงน็อตตัวนี้ฮะเพื่อเอาตัว ชุดลูกปืนด้านบนออกฮะ หลังจากนั้นมาแล้วก็คลาย เพื่อเอาชุดสปริงนี้ออกฮะ ประคองไว้หน่อยฮะก็มีอะไรอุบิเหตุ อีกนิดนึง โอเคฮะเดี๋ยวเราก็เอา สปริงชุดนี้ไปใส่กับตัวโช้คใหม่ฮะ โช้คใหม่นี้
น้ำยาถูเขาหน่อยป่ะ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ
โอ้ย
ดูฮะอันนี้โช้คใหม่นะ
กดไม่ลงครับ
กดจนหน้าสั่นเลยฮะ นี่
อันนี้
อันนี้ของที่เปลี่ยนนะ
แต่ไม่ค่อยจะกระด้างครับ
เนี่ยมันจะไม่ค่อยสู้มือเท่าไหร่ฮะมันจะขึ้นช้ากว่า ของใหม่นี่กดลงยากก็ขึ้นเร็วเลยฮะมันจะซับได้ดีกว่าฮะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเอาของเก่าออกแล้วเอาของใหม่มาใส่กับตัวสปริงฮะ เชิญ
สปริงไม่รูปไอ้นี่เขาหน่อยช่างเช็คให้เขาหน่อยแบบ โอ้ช่างเขาอุตส่าห์มาถ่ายคลิป
โอเคฮะเดี๋ยวเอาสปริงใหม่มาใส่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีฮะ โอเคครับตอนนี้ก็เอาของใหม่มาขึ้นแท่นแล้วฮะ แล้วก็เอาสปริงมาใส่แล้วก็ยางกันกระแทกของใหม่ฮะ ตัวยางกันฝุ่น หลังจากนั้นมาก็จะมาล็อก แล้วก็ทำการกดสปริงลงเพื่อใส่ตัว ชุดเบ้าลูกปืนนี่ฮะ ตัวนี้จะหมุนได้เป็นตลับลูกปืนฮะ เดี๋ยวเรามาดูเขากดกันอีกทีฮะ เอาแมนมาหมุนแมน
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อีกรอบแน่ โอ้
หลังจากนั้นแล้วก็หมุนเพื่อกดสปริงลงนะ
ตรง ตรงไหนเนี่ย
ก็ต้องหาระยะให้มันได้ฮะ เพราะว่าฐานเขาจะจุดของฐานจะไม่เท่ากันเราต้องปรับไปเรื่อยๆฮะ หมุนเอียงจนกว่าเขาจะตรง เพื่อใส่ตัวเบ้าโช้คนั้นให้ได้ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูอีกทีตอนที่ใส่ได้เพราะว่าขั้นตอนการปรับหมุนเข้าหมุนออกเรื่อยๆเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่ครับตอนนี้ก็กดลงมาได้แล้วฮะ ก็ค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าตัวขาเนี่ย มันปรับทิศทางไม่ค่อยได้ฮะมันก็เลยค่อนข้างจะลงยากหน่อย โอเคครับแน่นฮะ ช่างฝั่งนี้เขานิ้วโลหะนะนิ้วเหล็ก จะทนเจ็บได้ครับ เอาฮาฮะอันนี้ผมเอาฮานะฮะ หลังจากนั้นมาเดี๋ยวก็เอาอีกข้างหนึ่งฮะ ข้างหนึ่งแล้วก็ถอดใส่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่เราจะเอาโช้คเข้าไปใส่ในรถดีกว่าครับ โอเคครับหลังจากนั้นก็มาร้อยด้านบนฮะ เนี่ยร้อยด้านบนไว้มีน็อต3ตัวฮะ แล้วก็มาบังคับด้านล่างใส่ต่อฮะตัวระหว่างคอม้ากับตัวโช้คฮะร้อยน็อตแล้วก็ยิงน็อตไว้ได้เลยฮะ ตัวนี้อัดอยู่ประมาณกี่ปอนด์ครับ ประมาณกี่นิวตันฮะ
45
45น็อตตัวเบอเริ่มเลยฮะ ข้างนี้ก็ใส่เพลาไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็น็อตเพลายังไม่ได้ยิงนะฮะ ตัวนี้ร้อยไว้ก่อน เดี๋ยวน่าจะช่างเขาน่าจะยิงพร้อมกันทีเดียวหมดเลยฮะ แล้วก็จะมีกันโคลงฮะที่ต้องเข้าอีกตัวหนึ่ง ตัวลูกหมากกันโคลง โอเคเดี๋ยวไปดูข้างขวากันครับ ครับตอนนี้ข้างขวาก็กำลังร้อยน็อตอยู่นะฮะ น็อตตัวระหว่างโช้คกับหัวคอม้าฮะ นี่ร้อยเข้ามาแล้ว เพราะว่าด้านบนเขาก็ใส่เรียบร้อยข้างนี้ไม่มีเปลี่ยนเพลานะฮะข้างนี้เลยจะเร็วกว่า นี่น็อตด้านบนนะร้อยมาหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ยิงแน่นฮะเดี๋ยวเขาน่าจะยิงทีเดียวพร้อมกันหมดเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ โอเคฮะพอขันย้ำทุกอย่างแล้วก็มายึดล้อฮะ ใส่ล้อกันตัวนี้ก็ย้ำนะฮะ โช้คใหม่ฮะ ส่วนข้างขวาก็เรียบร้อยแล้ววายสายอะไรทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเขาใส่ล้อแล้วออกไปทดสอบเดี๋ยวคุยเรื่องราคากันครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ ใบตั้งศูนย์มาเรียบร้อยแล้วฮะคันนี้ ตั้งศูนย์มาแล้วก็ทดสอบเสียงช่วงล่างว่ามีอะไรดังอยู่ไหม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง ราคากันก่อนนะฮะ ส่วนคุยเรื่องราคา ตัวโช้คอัพ คู่หน้านะฮะอันนี้ผมคิดเป็นคู่เลยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ โช้คอย่างเดียว 12,000 นะประมาณ 12,000 แล้วก็จะมียางหุ้มยางกันฝุ่นอะไรพวกนี้ เป็นคู่นะฮะคู่หนึ่งก็ 2,000 ฮะ ก็ราคานี้ฮะแล้วส่วนเรื่องเพลาขับ ราคารวมบวกกัน 12 ไม่เกิน 25,000 ฮะอันนี้ผมไม่ได้ดีดราคารวมให้นะฮะ เพราะว่าในเอกสารผมเขามี ทำสีด้วย จ็อบก็เลยจะงงๆหน่อยผมก็เลยแยกเอาแต่ค่าโช้คค่ายางกันฝุ่นแล้วก็ ค่าเพลาขับมาแค่นี้ฮะ ก็รวมๆไม่เกิน 25,000 ฮะ ไม่น่าเกิน 25,000 อันนี้ของช่วงล่างนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันฮะ คันนี้ก็โช้คเสียงดังโช้คไม่ซับ แล้วก็มีเวลาเลี้ยวฮะ ตัวยางหุ้มเพลานี่อีกทีนึงฮะ คันนี้ก็หาดูได้น้อยแล้วนะฮะ A Class 169 W169 ฮะเป็น A180 ยุคแรกๆเลย ที่รถจะเหมือนแจ๊สนะ ทรงคล้ายๆกับ Honda Jazz แหละ แต่รู้สึกว่าคันนี้จะเกิดมาก่อนแจ๊สนะ ตัว A Class ตัวนี้เกิดมาก่อนฮะ segment นี้ก็จะหาดูยากเพราะว่า generation ใหม่ของตระกูล A Class เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะฮะ เขาจะเป็นทรงสปอร์ตมากกว่าฮะ ออกแนวสปอร์ตมากกว่า ก็ แบบนึงนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาปล่อยใส่ลูกระนาดเลย ไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ น่าใช้อยู่นะ แต่ผมไม่ทราบราคามือสองว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ น่าจะลงมาเยอะฮะ ราคาน่าจะ ผมว่าไม่น่าเกิน 300,000 หรอก แต่เวลาซื้อรถมือสองต้องดูดีๆนะว่ารถคันนั้นยังเป็นที่นิยมอยู่ไหม คือ ต่อให้ตัวรถเขาจะปีเก่าหรือว่าเขาจะเป็นรถที่ไม่ค่อยนิยมฮะ แต่ว่าอะไหล่ทุกชิ้นในการซ่อมในการ maintenance น่ะ ราคาก็ยังคงเดิม <laughs> การที่จะขับรถยุโรปได้ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการหน่อยอะแต่ละอย่าง บางชิ้นผมเห็นผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันกับเรื่องราคา แต่ถ้าเทียบราคากับ เขาเรียกว่าอะไรกับความสะดวกสบายเทคโนโลยีผมว่ามันก็คุ้มกันอยู่ฮะ ขับรถยุโรปโอกาสที่จะ โดนหนักๆน้อยฮะอุบัติเหตุ ที่จะทำให้เราเจ็บหนักน้อยมาก ระบบความปลอดภัยเขาค่อนข้างที่จะสูงมากๆเกรดพวกนี้สูงมากๆเนี่ยชนมาเยอะแยะฮะ ถามว่าลูกค้าเป็นอะไรกันไหมไม่เลยฮะ รถยุโรปชนหนักแค่ไหนก็ เหนียวจริงๆระบบความปลอดภัยเขาดีจริงๆฮะ ก็เรานอกเรื่องเยอะเกินไปแล้วสำหรับคันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ช่องช่างหมูแฮม คันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปล้างส่งลูกค้าฮะ เราไปลุยงานอื่นกันต่อครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ